สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูอีกเช่นเคยนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายที่เราจะเรียนออนไลน์กันนะคะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะไปเรียน ในส่วนของเรื่องที่เราจะเรียน ในวันนี้นะคะ ก็คือ เรื่องหน่วยนะคะหน่วยประเทศเพื่อนบ้านนะคะเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆนะคะไปรู้จักกับประเทศลาวไปดูวัฒนธรรมอาหารการกินและความเป็นอยู่นะคะของประเทศลาวค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะมาดูที่แผนที่นะคะว่าประเทศลาวนะคะจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะคะที่บอกว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านกันนะคะ ในส่วนของประเทศไทยนะคะ คุณครูจะเขียนด้วยตัว ที นะคะตรงนี้คือประเทศไทยนะคะสีเขียวทั้งหมดนี้แทนด้วย ประเทศไทยนะคะก็คือส่วนแผนที่ส่วนของประเทศไทยนะคะ ส่วนประเทศลาวนะคะจะเป็นสีเหลืองนะคะคุณครูแทนด้วยตัว L นะคะ สีเหลืองนะคะจะเป็นของประเทศลาวนะคะทั้งหมดเลย จะอยู่ใกล้เคียงกับประเทศไทยนะคะคุณครูก็เลยเรียกว่าประเทศเพื่อนบ้านนั่นเองนะคะ ทีนี้ ในจังหวัดของประเทศไทยนะคะก็จะมีสถานที่แห่งหนึ่งนะคะที่เป็นสถานที่ที่ใช้ในการข้ามไปเพื่อที่จะไป หาประเทศลาวนะคะ เด็กๆบางคนอาจจะเคยไปเที่ยวหรือว่าผู้ปกครองนะคะอาจจะเคยไปสถานที่แห่งนั้นนั้นนะคะเรียกว่าสะพานมิตรภาพไทยลาวนะคะ จะตั้งอยู่ในจังหวัด ต่างๆที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ สถานที่แรกนะคะก็คืออยู่จังหวัดหนองคายนะคะ จะมีสะพานเป็นสะพานที่มีขนาดใหญ่นะคะ ฝั่งหนึ่งนะคะจะอยู่ที่จะตั้งอยู่ที่ประเทศไทยนะคะแล้วก็เชื่อมไปข้ามแม่น้ำไปนะคะแล้วอีกฝั่งหนึ่ง จะอยู่ที่ประเทศลาวนะคะเรียกสะพานแห่งนี้ว่าสะพานมิตรภาพไทยลาวนะคะบางคนอาจจะเคยไปเที่ยวแล้วนะคะ จุดที่หนึ่งนะคะจะตั้งอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะคะ จุดที่สองนะคะก็จะมีอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ แล้วก็จุดที่สามจังหวัด มุกดาหารนะคะแล้วก็มีจังหวัดนครพนมแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะก็จะอยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ บางคนก็อาจจะเคยไปเที่ยวแล้วนะคะเราอยากจะไปที่ประเทศลาวนะคะเราก็สามารถเลือกไปที่ห้าจังหวัดนี้นะคะเพื่อที่จะไปข้าม ข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวไปนะคะ ก่อนที่เราจะข้ามไปนะคะเราก็จะมีการทำหนังสือ เป็นหนังสือขอผ่านด่านนะคะขอผ่านด่านประเทศลาวเพื่อที่เรา จะได้ข้ามไปที่ประเทศลาวได้นะคะถ้าเราไปโดยที่ไม่มีหนังสือขออนุญาตในการผ่านด่าน เราก็จะไม่สามารถข้ามไปที่ประเทศลาวได้นะคะเราก็จะ เมื่อเราไปถึงหน้าด่านแล้วนะคะเราก็จะ จุดเราก็จะได้ยืนดูประเทศลาวอยู่ที่แค่นั้นนะคะเราก็จะไม่สามารถข้ามไปได้เพราะฉะนั้นคนที่อยากไปเที่ยวหรืออยากจะข้ามไปดูวัฒนธรรมของประเทศลาวนะคะเราก็จะต้องมีการทำหนังสือขออนุญาตในการผ่านด่านเพื่อที่จะข้ามไปนะคะ ทีนี้คุณครูก็มีตัวอย่างนะคะเป็นอันนี้จะอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ เป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวนะคะอันนี้แห่งที่ห้า ก็คือสร้างขึ้นใหม่นะคะรถยนต์สามารถวิ่งผ่านไปมาได้สะดวกสบายนะคะ นี่ถ้าเราเดินเท้าไปนะคะก็จะมีระยะทางที่ไกลนะคะเพราะว่ากว่าจะข้ามแม่น้ำนี้ไปได้นะคะ คนส่วนใหญ่ที่ข้ามไปนะคะก็จะใช้ รถยนต์ของตนเองนะคะหรือบางคนนะคะไม่สามารถนำรถยนต์ไปได้นะคะก็จะมีการ ขึ้นรถโดยสาร ก็จะมีรถโดยสารของประเทศลาวนะคะมารับที่หน้าด่านนะคะหลังจากที่เราทำการส่งหนังสือขออนุญาตเสร็จแล้วนะคะเราก็จะขึ้นรถประจำทางรถโดยสารของประเทศลาวนะคะเพื่อที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่ประเทศลาวนะคะ ทีนี้เรามาดูธงชาตินะคะธงธงชาติของประเทศลาวนะคะก็จะมีทั้งหมดสามสีนะคะได้แก่สีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สีขาวนะคะธงชาติของประเทศลาวนะคะจุดเด่นนะคะก็คือวงกลมสีขาวอยู่ตรงกลางนั่นเองนะคะเมื่อเราเห็นวงกลมสีขาวตรงกลางนี้นะคะให้เรานึกถึงว่านั่นคือธงชาติของประเทศลาวนั่นเองนะคะอันนี้จำได้ง่ายๆแล้วก็แถบของเขานะคะก็จะอยู่แถบสีแดงนะคะก็จะอยู่ด้านข้างนะคะข้างบนแล้วก็ข้างล่าง ทีนี้มาดูการแต่งกายนะคะชุดประจำชาติลาวนะคะคนลาวนะคะจะชอบนุ่งผ้าซิ่นนะคะนี่หรือเราเรียกว่าผ้าถุงนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีสบายนะคะห่ม ห่มที่ลำตัวของเขาของผู้หญิงนะคะอันนี้เป็นการแต่งตัวแต่งตัวของผู้หญิง ทีนี้ผู้หญิงของประเทศลาวนะคะจะชอบม้วนผมขึ้นนะคะแล้วก็ทำเป็นจุก จุกเหมือนก้นหอยนะคะอยู่ตรงกลางนี้แล้วก็นะคะแล้วก็จะมีปิ่นปักผมหรือที่คาดผม นี่มาประดับไว้ให้สวยงามนะคะอันนี้คือการแต่งกายของผู้หญิงประเทศลาวนะคะจะชอบนุ่งผ้าซิ่นนะคะ ส่วนการแต่งกายของผู้ชายนะคะก็จะ ใส่เสื้อเสื้อแขนยาวแบบนี้นะคะ เป็นเหมือนชุดผ้าไทยคล้ายๆกับชุดผ้าไทยเลยนะคะแล้วก็นุ่งโจงกระเบนนะคะ นี่อันนี้จะเป็นการแต่งกายของ คนประเทศลาวนะคะ ต่อไปมาดูเครื่องดนตรีนะคะเครื่องดนตรีประจำชาติของประเทศลาวนะคะก็จะเป็นแคนนะคะแคนนะคะนอกจากจะเป็นเครื่องดนตรีของประเทศลาวแล้วนะคะเรายังสามารถเรายังเห็นแคนนะคะอยู่ในวงดนตรีของประเทศไทยด้วยนะคะ อาจจะอยู่ในหมวดของ เครื่องดนตรีประจำภาคอีสานนะคะนั่นก็คือแคนนะคะภาษานะคะภาษาในการพูดของประเทศลาวนะคะจะคล้ายๆกับภาษาอีสานนะคะภาษาอีสานในประเทศไทยนะคะก็คือคนอีสานจะพูดในสำเนียงแบบไหน คนลาวนะคะก็จะพูดคล้ายๆกันกับ คนอีสานในประเทศไทยนะคะ ทีนี้มาดูอาหารประจำชาตินะคะอาหารที่คนลาวนะคะ นิยมรับประทานเป็นส่วนใหญ่นะคะนั่นก็คือข้าวเหนียวนั่นเองนะคะซึ่งก็คล้ายกับ อาหารการกินของคนภาคอีสานเหมือนกันนะคะซึ่งก็คือข้าวเหนียวนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูสกุลเงินนะคะสกุลเงิน ของประเทศลาวนะคะจะเรียกว่ากีบนะคะสมมุติว่าในของประเทศไทยนะคะเราจะเรียกว่าบาทสมมุติว่าคุณครูมีเงินแบงค์สีแดงนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะส่วนของคนลาวนะคะก็จะเรียกว่าหนึ่งร้อยกีบนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างเงินของประเทศไทย ที่อยู่ด้านบนนะคะส่วนเงินของประเทศลาวจะอยู่ด้านล่างนะคะ จะเรียกว่ากีบนะคะเงินของประเทศลาว ทีนี้นะคะเนื้อหาที่คุณครูนำมาสอนในวันนี้นะคะเด็กๆอาจจะสังเกตเห็นว่าทำไมมีลักษณะคล้ายกับของประเทศไทยที่อยู่ในภาคอีสานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายนะคะคนภาคอีสานนะคะก็จะชอบใส่ ผ้าซิ่นนะคะหรือว่าผ้าถุงแล้วก็มีการนุ่งโจงกระเบนคนลาวก็มีการแต่งกายคล้ายๆกันนะคะที่โดดเด่นเลยนั่นก็คือภาษาแล้วก็อาหารการกินนะคะภาษาอีสานนะคะก็คือ คนคนลาวนะคะก็จะพูดในสำเนียงคล้ายๆกับภาษาอีสานของคนไทยนะคะแล้วก็ข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวเป็นอาหารประจำภาคอีสานเลยนะคะแล้วก็คนลาวนะคะก็นิยมรับประทานข้าวเหนียวเป็นอาหารหลักเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราจะสังเกตเห็นว่าจะมีหลายๆอย่างนะคะที่คนลาวแล้วก็คนอีสานในประเทศไทยนะคะอาจจะมีลักษณะคล้ายๆกันไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินหรือว่าการดำรงชีวิตอยู่นะคะ เพราะว่าประเทศไทยแล้วก็ประเทศลาวนะคะเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกันนะคะเวลา ข้ามไปมาหากันนะคะก็จะ มีวิธีการไปมาที่สะดวก นะคะไม่ไม่ต้องไปขึ้นเครื่องบินไม่ต้องไปทำพาสปอร์ตอะไรที่ยุ่งยากนะคะแค่เรามีการทำหนังสือผ่านด่าน แล้วเราก็สามารถขับรถข้ามไปที่ฝั่งของประเทศลาวได้เลยนะคะนอกจากนี้นะคะ ประเทศไทยแล้วก็ประเทศลาวนะคะก็มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะคะมีการส่งสินค้าส่งออกสินค้าแลกเปลี่ยนสินค้าเพื่อที่จะนำไปขายได้นะคะอย่างเช่นประเทศลาวนะคะก็จะมีการส่งข้าวโพดนะคะแล้วก็เครื่องอุปโภคต่างๆนะคะส่งมายังประเทศไทยนะคะเพื่อที่จะนำมาจำหน่ายในประเทศไทยแล้วก็ประเทศไทยนะคะก็มีการส่งจำพวกรถจักรยานยนต์แล้วก็พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะส่งออกไปที่ประเทศลาวนะคะเพื่อที่จะนำไป จำหน่ายในประเทศลาวนะคะเพราะฉะนั้นประเทศไทยกับประเทศลาวนะคะก็เลยเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะคะที่มีความรักใคร่กลมเกลียวเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะคะ ทีนี้เรามาดู ใบงานในส่วนของวันนี้นะคะใบงานแรกนะคะก็คือให้เด็กๆนะคะดูภาพโดมิโนแล้วขีดเส้นเฉียงทับภาพตัวเลือกให้สัมพันธ์กับภาพที่กำหนดให้นะคะให้เด็กๆนะคะสังเกตจากภาพด้าน ภาพภาพสุดท้ายนะคะว่าเป็นภาพ อะไรและภาพที่จะนำมาต่อ ตัวต่อไปนะคะภาพที่ขึ้นต้นก็จะต้องเป็นภาพเดียวกันนะคะอย่างเช่นข้อแรก สุดท้ายนะคะภาพสุดท้ายนี้เป็นภาพธงชาติลาวนะคะ ภาพที่จะนำมาต่อ ในตรงนี้นะคะก็จะต้องเป็น ภาพที่มีธงชาติลาวขึ้นก่อนนะคะทีนี้ก็ให้เด็กๆดูไปทีละข้อนะคะมีทั้งหมดจำนวนสามข้อนะคะทีนี้ใบงานชุดต่อไปนะคะก็คือให้เด็กๆนะคะโยงเส้น จับคู่รูปภาพนะคะเด็กชายที่ถือธงเท่ากันนะคะข้อไหนที่ เด็กชายถือธงเท่ากันนะคะก็ให้เราโยงไปนะคะเด็กๆอาจจะดู ดูง่ายๆจากตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าของเด็กชายแต่ละคนนะคะ ดูฝั่งซ้ายมือก่อนนะคะทีนี้เราก็มาดูว่าฝั่งขวามือเด็กชายคนไหนที่มีเลขเหมือนกันนะคะเลขข้างหน้าเหมือนกันก็ให้เราโยงไปนะคะ ทีนี้การบ้านนะคะ การบ้านก็คือให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นนะคะตามทางที่มีตัวอักษร โอ วางอยู่นะคะ เพื่อที่เราจะข้ามไปที่ประเทศลาวนะคะ เด็กๆก็ดูว่าตัว โอ นะคะ อยู่ตรงไหนบ้างแล้วก็ขีดไปนะคะ ตรงไหนที่ไม่ใช่ตัว โอ นะคะ หนูก็ต้องไม่ต้องเดินทางไปนะคะ ให้เดินทางตามเส้นที่มีอักษร โอ เท่านั้นนะคะ จนมาถึงประเทศลาวที่อยู่ด้านล่างนะคะ อันนี้คือการบ้านชุดที่หนึ่ง ส่วนการบ้านชุดที่สองนะคะ จะเป็นชุดกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ก็คือให้เด็กๆระบายสีธงชาติของประเทศลาวนะคะ สามารถดูได้ตัวตามตัวอย่างที่อยู่ด้านบนนี้นะคะ เป็นธงชาติของประเทศลาว ส่วนตรงกลางนะคะ สีขาวเราไม่ต้องระบายนะคะ ให้เราเว้นไว้ ให้เราแค่ระบายแค่ ตรงที่มีสีที่เขากำหนดมาให้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็ถ่ายรูปส่งให้กับคุณครูในไลน์กลุ่มนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะไปตรวจแล้วก็ลงคะแนนให้นะคะ สำหรับใครที่ไม่เข้าใจเนื้อหาส่วนไหนในบทเรียนนะคะ สามารถเปิดดูคลิปย้อนหลังได้ตลอดเวลาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ใน ชั่วโมงหน้านะคะ เดี๋ยวไปรอดูว่าคุณครูนะคะ จะพาเด็กๆไปเที่ยวประเทศไหนนะคะ ที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ เดี๋ยวไปเจอกันในวันต่อไปเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ